กาแฟ CSK สูตรดูแลสายตามีสารสกัดดอกดาวเรืองบำรุงสายตาสารสกัดดอกอัญชันชะลอความเสื่อมของดวงตาและจอประสาทตาป้องกันจอประสาทตาเสื่อมลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจก ช่วยทาให้ระบบหมุนเวียนเลือดในจอประสาทต,ตาดีขึ้นทําให้เส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงดวงตาแข็งแรงไม่ปลาะแตกง่ายสารสกัดโกจิเบอรี่ช่วยลดการเสื่อมสภาพของดวงตาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นด้านความคมชัดผงกากถัวดาวอินคาลดอา,าอาการอักเสบของกล้ามเนื้อดวงตาแอลคาเนทีนช่วยในการผลิตพลังงานสําหรับเซลล์โดยส่งกรดไขมันไปใช้งานในการเผาผลาญสารสกัดเห็ดลินจือช่วยบำรุงร่างกายบำรุงกำลังบันเทาอาการอ่อนเพลียบำรุงสายตา สารสกัดถังเช่าป้องกันดวงตาจากแสงแดดแสงสีฟ้าเพิ่มการมองเห็นฟื้นบำรุงดวงตาและช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคทางตาตัดสินใจสั่งซื้อเลยเพื่อดวงตาคู่สำคัญหนึ่งเดียวในชีวิตคุณ